เลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะโทรมาจากไสก่อนเอาเว้าให้แฟนคลับฟังแหน่
ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
โทรมาจากร้อยเอ็ดค่ะท่านผู้ชม
เจ้าเก่าล่ะที่ แม่นที่บอกงวดว่าหันให้เน้น15กับ80ได้เน้น15มันออก19ก็ยังว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ติดแต่หนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ให้แก้มือแน่ให้ซื้อ67ตัวเดียวเด้อ
ฮะงวดนี้ตัวไหนเนี่ย
6 67 67
67
แม่น
อ๋อค่ะ
ซื้อ 67 นั่นล่ะ
คู่เดียวโดดๆนี่นะ
ตัวเดียวคักๆนี่ล่ะครับ67 แก้มือแน่
ตัวเดียวแคนๆเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นตัวเดียวแข็ง
ปัดคือมั่นใจคักแท้เนาะ
โอ้ก็มั่นใจแล้วว่าหันมันพลาดได้จังไดปกติบ่เคยพลาดจักเทื่อเนาะแต่ปีใหม่มาเนาะ มาพลาดว่าหัน15เน้น15ผมบอกว่าเน้น15มันออก 19เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
โอ
วันนี้ให้แก้มือแน่67
้ ค่ะอ๋อ
นั่นล่ะ
ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
แหมแต่ละทางบ่ฮู้เนาะ
สายตรงมาจากร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นว่า
แหมกับผู้เก่านั่นล่ะ
ขอแก้ตัวใหม่แม่นบ่
งวดว่าหันกับ ติดตังลงไปตัวมัน15กับ80นะแต่ว่าให้เน้น15อย่างเดียวมันออก19เนาะ
ค่ะ
โอ้ยที่มันเสียหลักเสียสินแห่งหลาย แต่ว่าจะบอกว่าให้หาที่นี่เด้อมีเงินแต่ยังว่า ไปออก19หรือว่าจัง
ฟันตัวใดงวดนี้ฟันตัวใดงวดนี้
แต่ว่า วันนี้ 67ตัวเดียวครับ
67ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเลย
ฟันคู่นี้เลยเนาะ
บอก ไปก้อนเมื่อหรอกปฏิว่า ใกล้ๆมือออกจังว่าว่าให้ฟังคือผู้เด็กผู้นั้นผู้นี้แต่ปฏิว่าอย่างละ
ค่ะ ก็ดีคือกันนะก็ดีคือกันอยู่ค่ะให้คู่เดียวกะมันกะเป็นบางคนเขาเจ้าลงทุนกะอาจจะลงทุนบ่
ตัวเดียว
หลายเกินไป มันก็น่าคิดน่าสน แม่นบ่ค่ะ
ก็จะไปสื่อหลวงสื่อหลายเขาบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นแนวทางที่คือ
ค่ะ
อย่างนั้น
แนวทางจากร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเจ้าหายตัวใดเนี่ยก็ฮะ
มัน ก็จะเรียกให้15กับ80แต่ว่าให้เน้น15
15กับ80แต่ว่าเลขเข้าแต่เลขหนึ่งเนาะ
เขาจะเรียกมันออก 19เนาะ
เจ้าคือบ่เอาเลขเก่ามาใส่ฮะ คือบ่เอาเลขเก่ามาใส่แทนเลขหาฮะ
ก้อนนั้นแต่ว่าจะว่าไว้ฟังเลยว่าก้อนน่ะว่าได้15เอา15ไปเสี่ยงวัดว่าเขาเอาทองมาให้ ทองก็เป็นทองก้อนมาเป็นทองแท่งนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยมันเรียกออกมาจะเป็นก้อนทองจุดเก่ามันเนาะ
อืม
โอ้ยเป็นเรียก15มันว่าทองแท่งมาให้
ค่ะ
ว่ามันทองเป็นสิบนะ
อืม
ได้มันเรียกออกมาจะ สว่าง โอ้15อะไรที่ได้มันเป็นเก่าจะขึ้นมาอยู่ ทองกันเป็นเก่าเอาเลข15ไปเสี่ยงเอาเลข15ไปเสี่ยงเสี่ยงเรามันก็ว่าได้ทอง
จักงวดแล้วก็เฮือที่เขามานี่เจ้าบอกว่าเขามาตลอดได้เนอจอนตอนเจ้าโทรมาบอกแล้วก็ปีใหม่นี่ยังบ่เคยผ่านจักเทื่อเป็นบ่แต่พัดปีใหม่มา
ยังไงบ่คือพ่อว่า อ๋อ หางสะพานว่างานละบอก15เนาะ
แสดงว่าเพิ่งผ่านเมื่อกี้เนาะเป็นงวดแรกเนาะที่บอกเนาะอันนี้เป็นงวดที่สองแม่นบ่คะ
เนี่ย อันนี้เที่ยที่สามไม่บอกเลย
เอาเทื่อที่สามบ่ค่อยลงคลิป
แม่ก็งวดแรกได้บอกคือ23ตรง
งวดแรก
งวดนั้น
งวดแรกมันเข้าบ่เหรอ
งวด เขาแล้วเนาะ
จำบ่ได้เข้าแม่นบ่งวดที่สองพลาด
เอา งวดเกินงวดพลาด
อันนี้งวดที่สามเนาะแก้ตัวเนาะ
นั่นแหละ
แก้ตัวใหม่นะคะท่านผู้ชม ย้ำตัวเลขให้แฟนคลับ
เนี่ย ปกติกันอยู่ครับ เอาถ้าไม่บางเงินผมเบิดหรอก
ค่ะ อ๋อบอกคือเปิดไม่แท้เงินนี่
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาน้อยๆเช่นว่า67เด้อ67
67แม่นบ่
แม่ครับ 67
บ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่ตัวเลขนี่
บ่ครับบ่เปลี่ยนผมบ่เคยว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวไหนขึ้นตรงไปเลย
เอาโอเคฟัน67
ครับ67ครับ
ฟัน67นะคะโทรมาจาก101นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่า แต่ว่าก็สามตัวก็หาใช้เอาบ่มั่นใจปานใดสามตัวที่เป็นคือเก่าบ่สิแม่นเนาะ
ค่ะ ปกตินี่มันใจสองตัวเนาะค่ะ
มันใจสองตัวครับคันเจ้าสามตัวก็สิ167เป็นแต่ละอาจจะมีหนึ่งบ่ส่วนที่มา
อืม
นั่นแหละเป็นนั่นละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะมีก็บอกครับเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจังใดก็โทรมาแบ่งปันคือเก่าหั่นละถูกผิดเพิ่นก็บ่ว่าดอกเพราะว่ามันบ่หลายหางคันเพิ่นมักเพิ่นก็คงสิพิจารณาถ้าเพิ่นบ่มักก็
ครับครับ ครับผม ครับ ครับ
ว่ากันไป เอาแต่ตามความชอบไผมันเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ากับที่ผมมาถามผมว่าเขาเจ้าก็ถือก็เก้าคน10คนอยู่เลยล่ะผมให้เขาผมบอกเขาเจ้ามาเอาแล้วผมก็บอกเป็น15ก็เลยว่าเขาเจ้าฟังว่าเลข15นี่
เอาบ่ ค่ะ
ผมเสี่ยงแล้วเพราะว่าเขาช่องแจกมาให้กวาดหนึ่งเด้อผู้ลางคนเขาไปซื้อ15 19เขาไปซื้อคือได้นั่นน่ะ
โอ้เขาเจ้ามีดวงเนาะ
เขา เขาเจ้าสีทองเป็นเก้าแหม
ค่ะ
ผมไปแก้เขาให้เพิ่นฟังว่า ได้เลข15มาแล้วเอาเลข15เสี่ยงฝันว่าเขาท่องแกงมาให้
ค่ะ
บางเขาเจ้าก็เลยซื้อ15ทองเป็นเก้าเขาเดินยืนก็เลยบอกเขาเอาหนึ่งยืนเด้อหนึ่งยืนมาแต่เขาก็เจ้าเอา 19นำมา
โอ้ เนาะเจ้านะจะบอกว่าเอาหนึ่งยืนเนาะห้ามมันหันเนาะ
แม่
<laughs> แต่ว่างวดนี้เอาตัวได้ยืนเอา
ว่าเดี๋ยวว่า
แม่นเจ้าต้องบอกเด้ว่าเอาตัวได้ยืนเธอเขาเจ้าบ่มักตัวคู่น้ำเจ้าเธอเขาเอาไปเอาตัวยืนมา
ผมมีตัวยืนดอก
ตัวอื่นมายืนเด้
พอยืนมือยืนเอา67เลยครับ67เลย67อย่างเดียวว่าต้องยืนแล้วสองตัวไปเลยครับแม่น
เอา ตามนั่น ตามนั่น67เลยมั่นใจแห้งขนาดเลย
นั่นล่ะ มั่นใจครับมั่นใจ
ค่ะ
แต่ว่าจะว่าอยู่บนหรือล่างกันล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้เพราะว่าวันนี้มันได้ตัวเดียวพอหลอกไหม มันดีเลยสำหรับไหม
เดี๋ยวตัวเลขนี่เอามาแต่ใส่เกาะ
เนี่ยที่จะฝันเราล่ะครับ
ฮะ
ฝัน
อ๋อเลขฝันอีกแล้วเจ้าฝันตลอดได้เนาะของเจ้าเนาะ
เนี่ยครับมันจะเลขฝันครับ
เลขฝันตลอดอันนั้นเล่าความฝันให้บ่ได้ บอกฟังบ่ได้บอกจักหน่อย
ฝันว่าได้ไป บุญผาป่าเห็ดผาป่าไปวัดใดวัดหนึ่งนี่แหละก็รู้ แต่ว่าเงินหลายหลายเงินที่เขาเจ้าผสมทบเป็นผาป่าน้ำกระหลาย
ค่ะ
แต่เป็นยอดเงินหลายเติบอยู่ล่ะ มาพากันนับแทบใดก็คือได้เงินเจ้า67 บาท64 บาทเงินเป็นหมื่นหมื่นเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนับแทบใดเดี๋ยว67
67
67ตัวกันมันก็เป็นการยังไงกัน
โอ้ เงินก็หลายหลายกองอีเล่ได้67คือเก่าบ่
มันบ่แม่ แง่67โอ้ย
โอ้
เงินมันเป็นแสนเป็น บ่แม่นน้อยๆนี่แต่ว่าได้67จังไดเพิ่น
ค่ะ
แค่แล้วมันนับมันได้จังซี่ว่าซั่นอ๋อ 67กับ67ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเงินก็เฮ็ดเป็นโตนไปก็มีเงินสดก็บ่เฮ็ดเป็นโตนก็หลายหลาย
ค่ะ
ไปเอาไปเฮ็ดบุญมันต่อไป บัดพวกกรรมการวัดเขาเจ้ามานับหลายๆคนเงินกองโตโก้หลายๆแล้วก็
ค่ะ
นับไปได้ก็บ่ได้67 67ตัวว่าซั่น
ค่ะ
โจ้ จะได้เป็นจังซั่นในความฝันเฮา67กับ67ตัวว่าซั่นเนาะ
67กับ 67 ว่าติ
แต่ว่าเงินมันหลายกว่านั้นเยอะ
ค่ะ
ครับ
เงินหลายอยู่หังรับนับได้เท่านี้เนาะแสดงว่าฝันเห็นแบบ
ตลาดเป็นครับ
เป็นกองบุญกองหยังเฮมากันนับเงินกะ นับเงินหลายจะได้ซ้ำนี่ได้ตัวนี้สองตัวนี้เนาะ
แบบ ได้เจ้านี่เงินได้หลายแต่ที่ว่าเฮ็ดบุญป่าไปก็เป็นผู้นำพาไปในหันบาทในความฝัน
ค่ะ
เพื่อก็ออกมาผู้นี้ออกมามันเงินบักหลายจะเฮ็ดเป็นโตนเป็นจ่อเป็นหยังบักหลายก็เงินแดงใจบายพุ่นน่ะหลายคน
ค่ะ
แต่ว่านับเงินแล้วยังคือว่าได้67แต่ได้เยอะ
ค่ะ
มาแล้วเป็นสัตว์
อ้าวขอ
<laughs> ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้แนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นความฝันเนาะถือว่าฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับเอาซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะงวดหน้าก็อย่าลืมมาอ่านบอกไม่เด้อถูกคิดว่าว่ากันเนาะเอามาแบ่ง
ครับครับ ครับผมธรรมดาเนาะ
ปันก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ธรรมดาเนาะไม่หูเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะเอาซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นแนวทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่เขาให้มาเป็นงวดที่3นะคะ งวดแรกพี่เขาบอกว่าถูก งวดที่2ก็คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้บอก15นะคะ คือในคลิปของเจ๊ตังไม่ถูกเพราะว่าบอก15นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นงวดที่3นะคะท่านผู้ชมที่พี่เขาบอกมาเนาะ ก็ถือว่าเป็นเสียงตามสายนะคะ จากร้อยเอ็ดนะคะ ก็พี่เขาบอกว่าเคยฝันดีฝันเข้ามาตลอดนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถูกทั้งปีนะคะ ในคลิปก็ไม่ได้บอกว่าโม้นะคะ แต่เขาก็บอกว่าพลาดอ๋อโอเคพลาดก็คือพลาดนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่สำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าท่านใดเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ เป็นตัวเลขหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขที่เรานำเสนอหรือว่าเป็นเสียงสื่อตามสายมานี้นะคะ ก็ พี่เขาให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเอานะคะ ว่าท่านผู้ชมชอบไหม ถ้าชอบก็ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบนะคะ ก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะ มีเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับเพจอื่นไม่ใช่นะคะ เพจอื่นไม่ใช่นะคะ เพจอื่นก็คือเพจปลอมนะคะ ถ้าใครอยากจะให้กำลังใจช่วยดูเพจจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยรถไหลแถวท่านผู้ชม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปทุ่งฝนนะคะ
รู้แล้วรู้แล้ว ข่าวใส่คัน
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะคะ